สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟโพธารามนะครับ ก็เดี๋ยวส่องรถไฟยามเย็นยามค่ำนะที่โพธารามนะครับ โอ้ตอนนี้กำลังมี พายุนะ เหมือนฝนจะตกนะครับ ตอนนี้โอ้โหแรงมากเลยนะครับ สงสัยจะเปียกแน่เลย เมื่อสักครู่ก็มีฝนลงมานิดนึงนะครับ ตกมาให้ชุ่มฉ่ำนะ ส่วนตรงสถานีเมื่อสักครู่นะครับ ก็แตกตื่นกันหมดเลย อยู่ๆก็มีงูเลื้อยมานะ <laughs> แหมยกขากันแทบไม่ทันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวอีกสักครู่จะมีขบวนรถวิ่งผ่านนะครับ เป็นด่วนพิเศษขบวนที่ 37 และ 45 นะครับ กรุงเทพอภิวัตร สุไหงโกลกประดังเบซานะครับ มาแล้วนะครับ โพธารามไม่จอดนะ จอดราชบุรีนะครับ ช้า 24 นะครับ หลีกขบวนที่ 262 ที่สถานีรถไฟบ้านกล้วยนะครับ 169 นะครับ วันนี้ได้ฮิตาชินะ กรุงเทพอภิวัตรยะลานะครับ ก็เป็นรถเร็วนะครับ1ใน2ขบวนนะที่จอดที่โพธารามนะครับ มี 169 แล้วก็ 170 นะครับ 4518 นะครับโอ้นี่ก็ไม่ได้เจอนานเลย ช่วงหลังๆนี่จะเจอฮิตาชิก็ยากพอสมควรนะครับ เต็มอยู่3คันนะครับ2คันหลังนี่ก็โล่งละ ขึ้นหลายคนเหมือนกันนะวันนี้
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธาราม
ฝนลงเม็ดอีกแล้วนะครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธาราม ก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่มาจับงูนะ งูเลื้อยเข้าไปอยู่ในตู้แล้วนะ <laughs> ไม่รู้จะเปิดได้หรือเปล่านะครับ จอดรอลีกนานเลยนะครับตอนนี้ 18:18 น.ธรรมดาที่262นะเข้าในรางที่1นะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีโพธารามที่นี่สถานีโพธารามผู้โดยสารมีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีโพธารามก่อนท่านลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ครบถ้วนและถูกต้องด้วยค่ะ ขบวนรถธรรมดาที่262ออกจากสถานีโพธารามจะหยุดรับส่งไปสถานีสถานีคลองตะคดสถานีนครชุมสถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปค่ะ บริษัทโปรดทราบสำหรับขบวนรถเร็วที่ 169ออกจากสถานีโพธารามแล้วจะหยุดรับส่งไปสถานีสถานีราชบุรีสถานีปากท่อสถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ฝนยังตกอยู่นะครับฝน เดี๋ยวปล่อย169เลยนะครับ ตอนนี้ก็ยังจับงูไม่ได้นะ <laughs> อยู่ในตู้นะครับ ตู้เปิดไม่ได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับ แหมจับได้แล้ว <laughs> เรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะครับ <laughs> จับได้ก็ปลอดภัยนะ เมื่อสักครู่นั่งกันอยู่ยกขาแทบไม่ทันเลยนะครับ งูสิงด้วยนะ โอ้โหยิงเลเซอร์มาแต่ไกลนะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะ <laughs> กล้องสกปรกไปนิดนะครับ รถด่วนที่83นะ โอ้ยโล่งเลยครับ โอ้โห3คันนี่โล่งมาก กรุงเทพอภิวัตตังนะ อ้าวก็ยังพ่วง JR เหมือนเดิมนะ2คันนะครับ โอ้โห กล้องผมยิงเลเซอร์เลยนะ มุ่งหน้าจอดที่ราชบุรีนะครับ บรรยากาศสถานีรถไฟโพธารามยามค่ำคืนนะครับ นี่ทางนู้นมีเซเว่นนะครับ ทางนี้ก็เป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอ ตอนนี้มีห่วงมาคล้องที่เสานะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่มารอ รับรถนะ อีกสักครู่จะมีขบวน รถด่วนพิเศษนะครับขบวนที่40นะครับ สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับวันนี้ ขบวนรถล่าช้าโหเยอะสุดๆเลยนะครับ102นาทีเลยนะ แต่ขบวนนี้ไม่ได้จอดที่โพธารามนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งผ่านแล้วก็ไปจอดที่บ้านโป่งนะครับ ตอนนี้ก็ สองทุ่ม 12 นาทีนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ด่วนพิเศษที่40สุราษฎร์ธานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ โพธารามมีทั้งหมด4รางนะครับวันนี้สอบถาม นายสถานีมานะครับ ตรงกลางนี่น่าจะไม่มีชานนะ ก็จะเป็นรางหลักนะครับ2รางนะ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับแล้วก็จะเป็นราง ไว้สำหรับหลีกอีก2รางนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นนะครับโอ้โหน่าจะมากกว่าที่ราชบุรีนะ แต่ราชบุรีพื้นที่ค่อนข้างแคบนะ ก็คงจะได้แค่3รางนะครับ ผ่านไปเรียบร้อยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อน FC นะครับที่ติดตามรับชมนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ